ความแตกต่างมันชัดเจนเลย
มันลดลง
มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
น้องแพงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโม ที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีผลข้างเคียงมากมาย แต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วย ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึ่ง และช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว จนตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว ดร.ปรัชญาผู้วิจัยไขความลับมหัศจรรย์ในเมล็ดงา เริ่มขึ้นกับสารเซซามีนในเมล็ดงาที่มีการวิจัยมากมายทั่วโลก แต่ครั้งนี้ทดลองนำสารที่เซลล์มะเร็งผลิตขึ้น ฉีดเข้าไปในไข่ที่ฟักตัวอ่อนอายุหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเหมือนสิ่งมีชีวิต พบว่ามีการสร้างเส้นเลือดขึ้นมามากมาย แต่เมื่อฉีดสารเซซามีนเข้าไป จึงพบความลับที่สารเซซามีนสู้กับมะเร็งได้เป็นครั้งแรกของโลก
แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือเมื่อเราใส่อันนี้ใส่เซซามินสารสกัดจากงาดำเข้าไปเราก็จะพบว่าความแตกต่างมันชัดเจนเลย
มันลดลง
มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเซซามินช่วยป้องกันการเกิดหลอดเลือดใหม่ที่ถูกกระตุ้นด้วยสารซึ่งหลั่งมาจากเซลล์มะเร็ง
นักวิจัยท่านนี้อธิบายว่าเซลล์มะเร็งเมื่อแบ่งตัวและขยายใหญ่ขึ้นจะกระตุ้นให้สร้างหลอดเลือดใหม่เพื่อดูดอาหารไปเลี้ยงก้อนมะเร็งพร้อมกับแบ่งเซลล์ผ่านหลอดเลือดและเนื้อเยื่อไปยังอวัยวะอื่นจนมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกายซึ่งสารเซซามินจากงาจะช่วยไม่ให้เซลล์มะเร็งสร้างหลอดเลือดใหม่ทำให้ไม่สามารถดูดอาหารได้จนต้องฝ่อไปและถูกร่างกายกำจัดในที่สุด
เซซามินก็จะไปจัดการกับตัวนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมันไม่มีอาหาร
มันก็ฝ่อ
มันก็ฝ่อเซลล์ไอเซซามินเนี่ยผมทำงานวิจัยอีกเรื่องหนึ่งมันไปมันก็ไปกระตุ้นภูมิต้านทานแล้วเซลล์ภูมิต้านทานก็จะมาจัดการกับ
กับเซลล์
กับกับเซลล์มะเร็งนี้อีกทีหนึ่งเป็นการออกฤทธิ์
ถึงต้นตอ
เป็นการออกฤทธิ์ถึงต้นตอของมัน
งานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งผลิตสารสกัดจากงาในเชิงพาณิชย์ซึ่งอย่างพบว่าช่วยฟื้นฟูระบบสมองที่ถูกทำลายได้ด้วยมีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นหรือหายขาดจากการกินสารสกัดจากงามากมาย